คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราทั้งสองคนนะคะ ก็อยู่ที่ Ice Lab นะคะ หรือว่าศูนย์ไอเย็นบำบัดเพื่อสุขภาพโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับ และหรูกับพี่ใหม่นะครับ ทราบมาว่าที่นี่เป็นที่แรกของประเทศไทยและของเอเชียด้วย รายละเอียดจะมีอะไรที่น่าสนใจไปคุยกับคุณหมอดีกว่าครับ
เขาบอกว่าหนาวสุดขั้ว
ไปเร็วไปเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้หรูอยู่กับนายแพทย์สมชายตระกูลโชคเสถียรผู้อำนวยการศูนย์ไอซ์แลบโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาสวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
โอ้ยคุณหลูคะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเนี่ยเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวตื่นเต้นเป็นที่สุด
ครับ เอาบรรยากาศอย่างนั้นเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับพี่หมอยหนาวเลยครับคุณหมอครับขออนุญาตให้คุณหมอเล่าที่มาที่ไปของศูนย์ไอซ์แลบสักนิดนึงครับมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
เนื่องจากว่าผมได้ไปพบเทคโนโลยีนี้จากประเทศเยอรมนี นะครับ ก็เลยว่าคิดว่าอยากจะนำเข้ามาใช้ให้มีในเมืองไทยบ้าง
ครับ
นะครับ
ไอตอนที่ไปพบนี่มันมี story ยังไงครับคุณหมอครับ
เนื่องจากว่าที่มาของเทคโนโลยีเนี่ย นะครับ ต่อเนื่องหรือว่าสืบเนื่องมาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ของชาวตะวันตก นะครับ ที่ชอบว่ายน้ำในฤดูหนาว
อือ
ท่ามกลางหิมะตก เพราะเขาคิดว่าดีต่อสุขภาพ
อ๋อ
เดี๋ยว
เอ้ยพี่ใหม่ผมเคยเห็นในสารคดี ทะเลสาบน้ำแข็งประมาณนั้นหรือเปล่าฮะ
ถูกค่ะแล้วก็ไปโดดกัน
ตูมแบบติดลบแบบเยอะๆเลยครับ
ก็ไม่เคยเข้าใจเหมือนกันนะคะว่าคือคิดว่าเขาไปทำเพื่อท้าทายความสามารถของตัวเองว่าเราจะทนความหนาวเย็นแบบนั้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยเหรอคะ
ครับผม
แล้วที่ทางนู้นเขาไว้ทำอะไรคะภูมิปัญญาชาวบ้านของเขา
อาจจะเป็นเรื่องของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ที่เขาใช้กันสืบเนื่องกันมาแล้วก็ปฏิบัติสืบเนื่องกันมา ไม่ใช่เพิ่งจะมาเกิด เพราะว่าเป็นความระห่ำหรือว่าคึกคะนองของวัยรุ่นนะครับ
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเราจะเห็นว่าคนแก่ๆก็ทำ
ค่ะ ค่ะ
คนสูงอายุก็ทำนะครับเขาทำกันเพื่อว่าเขามีความเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงนะครับ จะช่วยในเรื่องของอาการปวดข้อ อาการเรื่องทางกล้ามเนื้อนะครับ เรื่องปวดข้อนะครับ
หมอครับขออนุญาตขยายความให้คุณผู้ชมได้ตามเราไปพร้อมๆกันสักนิดหนึ่งบอกว่า Ice Lab นี่มาจากทางยุโรปถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ทาง อเมริกาเหนือทางด้านขั้วโลกเหนือ
ใน มาจากเยอรมนีครับ
นี่คือที่แรก
เยอรมัน
หรือว่ายังไงฮะหรือว่า
คนเยอรมันอาจจะไปเห็นทางพวก
คนที่คิดค้
ทางแถบนั้น
นจริงๆเนี่ยนะครับ เป็นคนญี่ปุ่น
อืม
นะครับ เป็นดร.ยามาอุชิจากญี่ปุ่น แต่ในญี่ปุ่นไม่มีเครื่องนี้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
โอเค
เยอรมันเป็นคนที่เอาความรู้เนี้ย
มาทำเป็นเครื่อง
นะครับมาสร้างเป็นเทคโนโลยีไป
อืมเข้าใจละ
สร้างเป็นเทคโนโลยีให้ เกิดเอามาใช้งานได้จริง
อ่าฮะทีนี้คุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าแล้ว Ice Lab เนี่ยมันดียังไงมันช่วย บำบัดในเรื่องของโรคอะไรตามมาบ้างครับ เมื่อกี้ที่บอกว่ามีโรคผิวหนังใช่ไหมครับผม ถ้าฟังไม่ผิดมีโรคผิวหนังด้วยฮะ
ครับผม
แล้วมีอะไรฮะ
ชาวต่างชาติเนี่ยบางทีก็จะมีโรคผิวหนัง
อ่าฮะ
นะครับนะเป็นโรคเรื้อนกวางเป็นโรคผิวหนังบางอย่างของเขานะครับ
อ่ะค่ะค่ะ
อืม
นะปรากฏว่าไปว่ายน้ำในฤดูหนาวเนี่ย นะครับผิวหนังพวกนี้ลอกไป
ไปเลย
หายไป
หายไป
ครับเรื่องของรักษาอาการบาดเจ็บ
อืม
หมายถึงว่าอะไรเป็น injury หรืออะไรฮะบาดเจ็บ
ครับผมนะก็ณปัจจุบันเนี่ยก็เลยเป็นที่นิยมมากในการนำมาประยุกต์ใช้กับนักกีฬา เช่น
อืม
ศูนย์ Olympic Training Center ในฝรั่งเศส
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
กล้ามเนื้อ
นะอินเซกนี่จะใช้ครับ
ฉีกภายในบาดเจ็บภายใน
ข้อต่อกล้ามเนื้อนะการฝึก
เส้นองเส้นเอ็นอะไรได้หมดเลย
โอ้โหฝึกหนักเกินไป
ทำไมคะ
นะครับ นอกจากอุบัติเหตุทางการกีฬาแล้ว รวมทั้งคนที่เป็นโรคปวดข้อข้อเสื่อมข้ออักเสบ
อือฮึ
เกาได้ป่ะครับเกา
ถ้ามีการอักเสบของข้อครับผม
โอ้ โอ้ก็ได้หลายอย่างแล้วนะเนี่ย แล้วในเรื่องของความดันในร่างกายอะไรการสูบฉีดของเลือดนี่มันจะเป็นยังไงครับ
ครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้อย่างที่ คุณใหม่กรุณาถามบอกว่า เอ๊ะคุณหมอ มันอันตรายไหม
อันตรายไหมค่ะ
นะ
อือฮึ
ในใจของทุกคนเนี่ยนะครับเวลาเจอเนี่ยโอ้ไม่เอาหรอกกลัว
ใช่ค่ะ
เลือดไม่แข็งเหรอหมอ
ถูกต้องค่ะอาจารย์หนูก็คิดแบบนั้นหนูถึงได้อยาก
อ่า
หัวใจไม่หยุดปั๊มเลยเหรออย่างเงี้ยนะ
หยุดเลยเหรอคะนั่นน่ะใช่
อืม
เวลาเราเข้าไปเนี่ยนะครับ ในเขาจะให้เราเข้าไปในห้องซึ่งมี3ห้อง
ค่ะ
นะครับเริ่มจากห้องแรกเนี่ยอุณหภูมิ-10 องศา
ห้องแรกก็กลัว
10 องศา
แล้วก็เข้าไป-60
แล้ว
องศาก่อนที่จะเข้าไปในห้อง-110
ไอ้
องศาซึ่งจะเป็นห้องที่มีผลในการบำบัดจริง
อืม
อ๋อเหรอคะ
10 หรือ-60เนี่ยเหมือนกับการเตรียมตัวให้เราปรับตัว
อือฮึค่ะ
นะครับมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่น นะครับอุณหภูมิภายนอกจะเท่าไหร่ก็ตามร่างกายเราจะต้องรักษาอุณหภูมิแกนกลางร่างกายไว้ที่37
ค่ะ
องศาเซลเซียสเสมอ
อือหือ
ค่ะ
เส้นเลือดก็จะเกิดการหดตัว
นั่นครับ
เพื่อจะเก็บรักษาความร้อนไว้ข้างในไม่สูญเสียไปกับ สิ่งแวดล้อมภายนอก
มันจะหดไปหมดทุกอย่างนะคุณหมอครับ
นะครับ นะ เฉพาะเส้นเลือด
โอเคครับโล่งไปหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
เอานะคะหมายถึงก็เตรียมตัวที่-10
ครับผม
ณตอนนั้น
ก็เดินผ่านอาจจะสัก10 วินาทีครับเราเดินเข้าไปเนี่ยนะครับ
เส้นเลือดเราก็หดแล้ว อ๋อเดินเฉยๆเหรอคะ
นะเดินผ่านเข้าไปที่ห้อง
-10
เปิดประตูเดินเข้าไปในห้อง-10เนี่ยนะครับนะแล้วก็เปิดประตูเดินเข้าไปที่ห้อง-60นะครับเปิดแล้วปิดประตูผ่านไปแต่ละห้องเนี่ยร่างกายเราจะเริ่มปรับตัวเพื่อจะไม่ให้เราเสียความร้อนออกจากภายในร่างกาย
ค่ะ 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 ใช้เวลาในการเดินผ่านสามห้องนี้เรียกว่าจบการบำบัดนี้กี่นาทีคะ
ตอนเดินผ่าน2ห้องแรกเนี่ยนะครับอาจจะเดินผ่านไปเร็วๆใช้เวลาเพียง10วินาที20 วินาทีแต่ในห้องบำบัดเนี่ยควรจะต้องอยู่ในห้องบำบัดเป็นเวลาอย่างน้อยสัก1นาที
อ๋อ ค่ะ ต้องยืนอยู่1
นะครับ
นาที
1-3 นาทีนักกีฬาแข็งแรงอาจจะอยู่ได้ถึง4นาที จากการกระตุ้นสมองเนี่ยนะครับจะมีผลต่อต่อมไฮโปทาลามัส ต่อมไฮโปทาลามัสเนี่ยเป็นต่อมที่หลั่งฮอร์โมน มากมายหลายชนิดในร่างกาย
อือหือ
ตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ เป็นการที่ เชื่อมโยงสัญญาณของฮอร์โมนจากต่อมไฮโปทาลามัสกับต่อมหมวกไต
ค่ะ
แล้วมันจะส่งผลอะไรกับร่างกายต่อไปครับ
นะคราวนี้ก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยต้านทานการอักเสบ มีการกระตุ้นนะภาวะความพร้อมของร่างกายนะครับเช่นระบบประสาทซิมพาเทติก
อืม
เราตื่นเต้นเราสู้นะครับระบบประสาทที่ตื่นตัวนะครับระบบประสาทอัตโนมัติ
อืม
ที่เรียกว่าระบบประสาทซิมพาเทติกเกิดการตื่นตัวพร้อมที่จะต่อสู้ นะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆนะครับนะ เช่น โพสตาแกลนดินนะ F2 alpha ซึ่งเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับการอักเสบ
อืม
พวกนี้นะครับทำให้ลดการอักเสบของร่างกาย
อืม
และบรรเทาอาการปวด
คือมันมี
อืม
ประโยชน์ต่อสิ่งต่างๆต่อมต่างๆซึ่งจริงๆแล้วจริงเราไม่ค่อยจะคุ้นเคยเพราะมันเป็นชื่อทางการแพทย์แต่จริงๆแล้วโดยรวมก็คือพวกอะดรีนาลีนพวกฮอร์โมนต่างๆที่มันพุ่งพล่านออกมาเนี่ยมันก็คือทำให้เราได้รับอะไรตรงนี้โดยที่บางคนต้องออกไปออกกำลังกายใช่ไหมคุณวิ่งแทบตายกว่าคุณจะแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราต้องการสารนั้นสารของความสุขความสดชื่นมันจะออกมาใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่นี่แหละค่ะกำลังว่าเพื่อมันออกมาแล้วมันก็จะมีประโยชน์ทั้งทางด้านร่างกายเราใช่ไหมคะแล้วมันรวมไปถึงทางด้านจิตใจด้วยไหมคะ
ครับผม ในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ในทางด้านจิตใจนะครับซึ่ง ส่งผลต่อร่างกายด้วยนะครับ
อ่า ค่ะค่ะใช่
นะเขา ใช้ไอซ์แลบเนี่ยในการบำบัด เป็นทางการแพทย์เลยนะครับ
ค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยนะครับเช่นโปแลนด์ฟินแลนด์เยอรมนีนะครับหรือว่าฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะครับเขาใช้รักษาโรค เขาเรียกว่าเป็น chronic fatigue syndrome
อืม
หรือบางทีเป็น burnout syndrome เราทำงานหนัก จนกระทั่งน็อตหลุด เหนื่อยล้าละ
ค่ะ
อืม
หมดเรี่ยวหมดแรง
อ่าฮะอ๋อนั่นคือโรค
หรืออาการเหนื่อยล้าอ่อนล้า
ค่ะ
อย่างเรื้อรัง
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานนึกถึงว่าจะต้องไปทำอะไรก็เกิดความเบื่อหน่าย
อืม
หมดแรง
หรือขี้เกียจ